ธารพระทัยรินอาบใจไกลทั่วหล้า ประกายแสงแห่งเมตตา ดาราสวรรค์ พระปรีชา ข้าเมืองมณี ศรีราชัน การุณมั่น สรรสร้างเกื้อ เพื่อราษฎร ชัยมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พรเทวา พิพัฒนาสโมสร ดลสถิต พระราชินี ชุลีกร พระเกียรติขจร จรัสฟ้า ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายทรงพล ชีวปัญญาโรจน์ เลขาธิการคณะกรรมการ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และพนักงาน กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ